ลิซ่าเธอนั้นร้ายนะคะ ในบางครั้งค่ะ ฉันก็รู้สึกได้จริงๆนะว่าลิซ่าค่ะไม่ใช่คนที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ แต่กลับเป็นคนที่ฉลาดค่ะ ที่แกล้งที่จะไม่รู้อะไรนะคะ โดยเฉพาะครั้งนี้ค่ะที่มี photobook ออกมานะคะ และในนั้นค่ะมีเนื้อเพลง Fake Love นะคะของ Drake อยู่ด้วยค่ะ ฉันคิดว่าเธอนะคะกำลังต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างออกมาค่ะ โดยในเนื้อเพลงนะคะก็มีการพูดถึงนะคะว่าฉันเสแสร้งทำตัวเป็นเพื่อนของเขานะคะ เพียงเพราะว่าฉันอยากใช้ประโยชน์จากเขาเท่านั้นป๊าดนี่เลือกท่อนแรปออกมาได้ฟาดมากๆค่ะ ไม่พูดไม่รู้เลยนะคะ ไม่อวดฉลาดไม่ได้แปลว่าโง่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้อความนะคะที่ลิซ่าโพสต์เองนะลงใน photobook ของเธอค่ะ แล้วก็มีแม่จีนนะคะเอามาโพสต์ลงใน weibo ค่ะ เธอบอกนะคะว่าลิซ่าค่ะ เธอเข้าใจ เธอฉลาด เธอมีความคิดเป็นของตัวเอง หลายๆเรื่องนะคะที่เธอรับรู้แต่ไม่พูดออกมาค่ะ เธอไม่เคย react กลับไปอย่างโจ่งแจ้งกับพวกคอมเมนต์แอนตี้ใดๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่เธอทำออกมาค่ะ เรียกว่าฟาดกลับได้อย่างง่ายดายทุกครั้งไปค่ะ เธอเป็นคนซื่อสัตย์นะคะ เรื่องอะไรที่ทำให้ไม่ได้เนี่ยก็จะไม่สัญญาออกมาง่ายๆค่ะ แต่ถ้าได้สัญญาแล้วนะคะ เธอก็จะทำตามสัญญาค่ะ แล้วก็เธอค่ะอาจจะดูเหมือนว่าใครๆนะคะต้องการจะใช้เธอค่ะ เธอก็ไม่สนใจนะคะ เพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครค่ะสามารถมาแทนที่เธอได้ค่ะ เจ้าของโพสต์นะคะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าลิซ่าค่ะช่างมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะ จนออกไปไหนไม่ได้นะคะ และใต้โพสต์นะคะก็มีคอมเมนต์ค่ะเยอะแยะมากมายค่ะ แอดขออ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะ โดยนะคะเขาก็โพสต์บอกว่าลิซ่าค่ะไม่ได้อ่อนแออย่างที่พวกเราคิดหรอกนะ แต่กลับทำให้เรารู้สึกห่วงเธอมากขึ้นค่ะ คิดว่านะคะลิซ่านั้นรู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงค่ะ และเธอมักจะค้นชื่อของตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะคะ แต่เธออยู่ต่อหน้าพวกเราเนี่ยก็จะเป็น swag girl ค่ะ คนที่ฉันรักนะคะก็ขอให้คุณมีความสุขมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามีคนที่รักคุณมากกว่าคนที่ไม่อยากให้คุณมีความสุขค่ะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าฉันไม่รู้นะคะว่าพวกคุณรู้สึกหรือเปล่า แต่สำหรับฉันนะคะ รับรู้ได้ค่ะว่าปีนี้เนี่ยน้องเปลี่ยนไปมากนะคะ เธอเหมือนจะเข้มแข็งแล้วก็แบกรับทุกอย่างเอาไว้เองได้แล้วนะคะ เปลี่ยนไปเป็นคนที่คิดถึงตัวเองมากขึ้นค่ะและอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าช่วงนี้นะคะฉันกลับไปดูโพสต์เก่าๆค่ะลิซ่านะคะจากที่เป็น happy virus ให้กับคนอื่นค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ รู้สึกได้ค่ะว่าลิซ่านะคะกลายเป็น happy virus ให้กับตัวเองได้แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าน้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ แต่ฉันขออย่างเดียวค่ะ ขอให้ต่อจากนี้นะคะ น้องมีความสุขกับชีวิตนะคะ เรื่องอะไรที่ไม่ชอบนะคะ ก็ปฏิเสธออกไปตรงๆค่ะ อย่ากดดันตัวเองนะคะ ทำในสิ่งที่เธออยากทำก็พอค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นข้อความนะคะที่บลื้งค์จีนค่ะโพสต์ลงใน weibo นะคะแอดเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะแล้วคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะรู้สึกไหมว่าน้องโตขึ้นอ่ะเรามาพูดคุยกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะก็ใครนะคะที่อยากจะฟังเพลงนะคะเดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ปักหมุดนะคะเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ด้วยแล้วกันค่ะเผื่อใครอยากจะฟังเพลงแบบเต็มๆนะว่ามันมีเนื้อเพลงประมาณไหนนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า